สวัสดีค่ะเด็กๆบ้านจะโต๊ะแล้วก็สวัสดีครูกุ้งด้วยนะคะจำ Kru Kwan ได้ไหมเอ่ย <laughs> ยังไม่ลืมกันเนาะหรือว่ามีใครลืม Kru Kwan ไปแล้วก็ไม่รู้พอดี Kru Kwan มีภารกิจค่ะสำคัญไม่สามารถ ใครมาแว้นแถวนี้เนี่ย <laughs> Kru Kwan มีภารกิจค่ะทำให้ไม่สามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมของหมู่บ้านที่บ้านจะโต๊ะได้ก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆแล้วอยากไปมากๆมากๆมากๆเลยแล้วก็อิจฉา อิจฉาเพื่อนๆทุกๆคนมากแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะถึงจะไม่ได้ไปแต่ก็อยากจะฝากความรู้สึกดีๆผ่านบทเพลง ให้กับเด็กๆแล้วก็คุณครูนะคะ ไม่เพราะก็อุดหูไปนะ ถ้าเพราะก็ปรบมือให้ด้วย ใจมันจำแต่ไม่จาง ห่างกันไปไม่นาน ตอบเสมอมาทุกวันก็ใจมันต้องการจะเจอ ฉันจึงต้องวนกลับมา หมุนมาให้เจอกับเธอ ตามมาตื้อกันจนเจอ มาจนกว่าเธอจะให้ใจก็เพราะว่าตัวฉันเป็นดังบูมเมอแรงขว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว ฉันเป็นดังบูมเมอแรงขว้างไปทุกแห่งก็มาที่เดิม เธอเป็นคนขว้างไป อย่างเยื่อใยไม่มี ยังวนเวียนมาทุกทีก็คอยจะคลุกคลีตลอด ถึงเธอนั้นคอยผลักไส ถึงตัวฉันเองจะไป แต่ไปไหนไม่เคยไกล ใจมันก็ลอยมาหาเธอก็เพราะว่าตัวฉันเป็นดังบูมเมอแรงขว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว ฉันเป็นดังบูมเมอแรงขว้างไปทุกแห่งก็มาที่เดิมสั้นๆพอไม่ต้องจบเพลงหรอกเดี๋ยว คืนนี้เด็กๆจะฝันร้ายก็ <laughs> เพลงสนุกๆนะคะแทนความรู้สึกที่ Kru Kwan อยากจะกลับไปที่บ้านจะโต๊ะไปเจอเด็กๆอีกทีนะคะเหมือนบูมเมอแรงว่าจะขว้างไปที่ไหนมันก็จะวิ่งกลับมาที่เดิมอยู่เสมอซึ่งก็เป็นความรู้สึกที่ครูรู้สึกนะคะยังค่ะยังไม่จบยังไม่หมดเท่านี้ยังมีอีก จำได้ไหมอันนี้ต้องถามเพื่อนๆครูละมันจะมีเพลงหนึ่งที่ พวกเราร้องด้วยกัน ที่ตั้งใจมอบให้เด็กๆในคราวครั้งแรกเลยและครั้งที่สองเราไม่ได้มีโอกาสร้องนะคะในวันนี้ขวัญจะถือโอกาส นำพวกเราร้องเพลงนี้อีกครั้งหนึ่ง ไม่ต้องเศร้านะ มันคงไม่เศร้าขนาดนั้น พร้อมๆกันโอเค สายลมหนาวพัดโบกโบยพริ้วดูแล้วสวยใสใสเย็นลมเย็นไหวไหวสวยงาม บ้านอยู่ไกลธุระกันดารโรงเรียนอยู่หลังเขา มีแต่เราพวกเราไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุมกาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใจจะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทย ไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกล อยากให้คุณคุณหันมอง โรงเรียนของหนู อืม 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 จบแล้ว <laughs> หวังว่าคงจะไม่มีใครร้องไห้นะคะ ก็ เสียใจอ่ะ อยากไป <laughs> อยากอยู่ตรงนั้นด้วย แต่ไม่เป็นไร โอเคค่ะ รอบหน้านะคะ สุดท้ายนี้ Nu Kwan ฝาก ถึงเด็กๆนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนเป็นเด็กดีที่น่ารัก เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครูกุ้งนะคะ แล้วก็ฝากถึงครูกุ้ง ขอให้รักษาสุขภาพ อย่าเจ็บ อย่าไข้ ไม่เจ็บ ไม่จนนะคะ เป็นที่รัก เป็นที่พึ่งของเด็กๆที่บ้านจะโต๊ะตลอดไป แล้วถ้ามีโอกาส ขวัญสัญญาค่ะ ว่าจะขึ้นไปเยี่ยมเด็กๆ แล้วก็ครูกุ้ง แล้วก็ชาวบ้านอีกแน่ๆนะคะ ก็รักทุกคนมาก บ๊ายบาย คิดถึงครูด้วยนะ อาบูยะ <laughs>
<laughs>